เอาละครับ เตรียมตัวนะครับโบเอา ทฤษฎีที่โบฝึกมานั่นแหละ ซิกแซกรอบกรวยนะครับ อ่าควบคุมให้ได้ ชะลอรถแล้วก็ปรับ ไปต่อ ถอยเดินหน้าตรงแล้วถอยหลังกลับ ไปเรื่อยๆก่อนตั้งตั้งหน้าดีๆ โอเคให้มันเอียงไปทางขวาสักนิดนึงโบเดินหน้าไปอีก หมุนไปทางขวาพวงมาลัย อันนั้นมันซ้ายขวาตัวเอง อ่าโอเค ถอยหลังกลับขึ้นมานะครับตอนนี้เราก็จะดูว่าผู้ขับขี่สามารถมองในการถอยได้หรือเปล่านะครับอย่างเช่นมองซ้ายมองขวาเวลาถอยนะครับ ถอยมาได้เลยนะครับ รถตอนนี้ก็ไม่ได้จอดตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นผู้ขับขี่ก็จะต้องเรียนรู้การ ปรับซ้ายปรับขวานะครับ อย่าให้มันเบียดทางใดทางหนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยู่กึ่งกลางไว้จะได้ปลอดภัยนะครับ เพราะถ้ามันเบียดเวลามือใหม่เจอปัญหานี้จะแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ สังเกตตอนนี้ก็คือถอยเบียดขวานะครับแต่ว่าระวังชนด้านหลังนะครับ เอาเดินหน้าขึ้นมาใหม่ครับ ช่องไฟด้านขวาจะกว้าง กว่าด้านซ้ายนะครับ เพราะก็ยังกะไม่ถูกแต่ว่ามันกว้างก็เลยไปได้นะครับเดินหน้าขึ้นมาครับ อ่าดีมากดีมาก ไปทางขวา ขวาตัวเองนะโบอย่ามั่วซ้ายมั่วขวาเด้อ เออถ้าบอกว่าขวาก็ขวามือตัวเองนะครับ เคยวนไปลักษณะไหนก็จัดการตามนั้นแหละ แล้วก็วนไปทางซ้าย อันนี้เป็นโหมดความคิดนะครับ ถ้าด้านหน้าเป็นบวกน้ำเราก็หยุดแล้วก็โยกถอยหลังเอานะครับ สังเกตดูนะครับว่าผู้ขับขี่นั้นจะสามารถควบคุมรถนะครับ ให้มันเป็นไปตามทางที่อยากจะให้เป็นไปได้ไหมนะครับ ควบคุมพวงมาลัยถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าทำถูกนะครับ รถมันก็จะมาได้ง่ายนะครับ การที่เราจะตีโค้งหน้ามาทางนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่า โอเคครับ เดินหน้ามาเลยครับ พอรถขยับต้องปรับพวงมาลัยทันทีเลยนะครับ แล้วก็กะการเข้านะครับ ช่องแคบ ช้าๆไว้ เดี๋ยวโบหยุดก่อน ซิกแซกด้านซ้าย ถ้าจังหวะรถมันกระกระตุกหรือยังไงก็ควบคุมคลัตช์ ซ้ายทั้งหมดเลยนะครับ วนไปเรื่อยๆโบ ซ้าย ตั้งหน้าตรง อันนี้ก็อยู่ด้านบนหลังรถนะครับ จะได้เห็นว่าการควบคุมรถของคนขับเป็นยังไงบ้างนะครับ